เรื่องการแกะเพลงครับ
แกะเพลงสมัยก่อนไม่มี YouTube ไม่มีอะไรล่ะกอแล้วกออีกเทปยืดไปใส่ตู้เย็นแช่แช่เสร็จแล้วก็มาแกะกันต่อพวก Rock Bottom Highway Star นี่คือแม่แบบยุคนั้นอ่ะอาจารย์น้อยทันดิ
ใช่ทัน ไม่ทัน
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ผมเคยคุยกับพี่กิติเขาบอกแกะจากตู้เพลง
นะหยอดตังอ่ะแล้วเอาวิทยุเอาไปจ่อหน้าลำโพงกะโชหญิงล่ม
อ๋อ
จริงเลย
สมัยก่อนไปห้องซ้อมเขาไม่ให้เล่นเพลงร็อก
เสื้อสองรางวัลหมวกสองรางวัล
สองรางวัล
เอ้ยไปแล้ว
อ่าหมุนแล้วนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
อ่าอยู่กับน้าแพ้มิวสิกแล้วก็พี่น้อยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมีการแจกรางวัลจาก D'Addario ด้วยก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมอยากจะคุยเรื่องนี้ก่อนผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะเรื่องการแกะเพลงครับ
เออ
อ่าน้าแพ้กับพี่น้อยอ่ะช่วงแรกๆเลย
แหม
อืม
คือถ้าย้อนไปช่วงนั้นน่าจะประมาณแถวๆปีสามสิบไหมน้าแพ้พี่น้อย
เออ อันนี้ถามใครเนี่ย
ถามทั้งคู่เลยนะครับ
เอาแล้วก่อนนะ
อ่าเอาเลย
ให้ให้เราก่อนนะยุคโน้นใช่ป่ะ
ใช่
ยุคนู้นปีสาม
อืม
โอ้ยแกะแกะเพลงสมัยก่อนไม่มี
สิบนะ
YouTube ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
สมัยเทปเทปคาสเซ็ตอะนะ
อืม
สมัยน้าแพ้แกะเทปใช่ไหมครับ
จะแกะเทปแกะจนแบบกอแล้วกออีกเทปยืดไปใส่ตู้เย็นแช่แช่เสร็จแล้วก็มาแกะกันต่อ
แล้วมันไม่ยานนะครับแบบ
แล้ว ยานี่ครับ
โอ้โห
ต้องไปซื้อตลับใหม่มาอีกบางทีไม่แบบกอเพลงมันยากมากเหมือนว่าพวก
โอ้โห
Rock Bottom Highway Star นี่คือแม่แบบยุคนั้นอ่ะ
ใช่
อ่าอ่า
ต้องแกะให้ได้แล้วแกะไม่ได้เล่นเขาไม่ได้อ่ะถ้าแกะได้แล้วโหเพลงอื่นจะง่ายง่ายสบายเลย
เออ
อืมยุคนั้นอ่ะ
อ๋อ แล้วอย่าง Rock Bottom เนี่ยเวลาในการแกะนะแพ้ท่อนโซโล่มันยาวอ่ะ
สมัยก่อนใช้แบบท่องจำเลยไม่มีโน้ตไม่มีอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ใช้ฝีมือหูล้วนๆเลย
โอ้โห
ฟังฟัง
เออ
ฟังบ่อย
เออสมัยนี้มันแกะกันง่ายเพราะมี YouTube มีอะไรแบบเยอะไงสมัยก่อนนี่หูอย่างเดียวเลย
ๆใช่ใช่ใช่
สายกีตาร์มันระบบเป่าอ่ะไอไอเออตั้งสายสมัยนี้มี
อ๋อ อ่าใช่ตั้งระบบเป่ารู้จัก
tuner มีอะไรใช่ป่ะสมัยก่อนปี๊ดวันนี้กดคีย์บอร์ดโอ้
แล้วแพ้แล้วตอนนั้นมีหนังสือแบบฝึกหัดอะไรไหมตอนแกะเพลง
โอ้ยสมัยก่อนมันมี ไอ เอส สองฮิต
เออไอเอสของ
อ๋อ
เอออาจารย์น้อยทันดิ
ฮิตทัน ไม่ทัน
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องทันดิไอ้ที่หมายมันแก่มากูอีก
อ๋อ แล้วพี่น้อยก็แกะเทปเหมือนกันป่ะครับ
แกะเทป
เฮ้ยมันมีแผ่นเสียงด้วยป่ะ
ไม่มีแกะแกะไม่ทัน
เออ
มันเสียงแกะเทปเป็นเทปคาสเซ็ตยุคห้าศูนย์หนึ่งอ่ะแกะเยอะหน่อย
อะไรวะ
มันเทป
ห้าศูนย์หนึ่งคืออะไรครับ
เทปเทปเทป
เทปไหนแวร์เล่นเหรอเทปคาสเซ็ตเออ
มันเป็น อ่าที่ร้านร้านยายจูอ่ะ
อ๋อแล้วโอ้โหยุคโน้นยุควันทิพย์มาก่อนพันทิพย์อ่ะเออก็จะมีเจ้าเดียวที่มีเพลงฝรั่งเยอะ
พันทิปอ่ะ เออใช่ใช่ซื้อเทป เออ
อ๋อ
เออสมัยนั้นอ่ะ
นั่นแหละ เขาแกะเทป
ก็คือ อ่าหลักๆก็คือแกะจากเทปคาสเซ็ตผมเคยคุยกับพี่กิติเขาบอกแกะจากตู้เพลง
ใช่
ไอ้ตู้เพลงก็แกะเพราะเพราะสมัยก่อนนะหยอดตังอ่ะแล้วเอาวิทยุคาสเซ็ตอ่ะเอาไปจ่อหน้า
อันยุคเก่า
โอ
ลำโพงอ่ะเอ้อนะอัดเทปมากดอ่ะกดสองตัวอัดโป๊ะเข้าไปแล้วก็ฟังเพลงปุ๊บก็มานั่งแกะที่บ้านเอาเทปมันมาแกะแกะที่บ้าน
อืม
อ๋อต้องฟังจากตู้เพลงก่อนเพราะว่าเราไม่มีตัวเทป
ใช่ใช่ ใช่ถ้าเกิดตู้เพลงไม่มีนะโหแกะแกะยากรู้จะเอาที่ไหนอ่ะต้องรอวิทยุกว่าจะถึงคลื่นเพลงมาอะไรเงี้ย
อันนั้น
หาอัดยาก
อันนี้อันนี้พี่ตีก็ยุคสองพันห้าร้อยนะ
ไม่รู้พี่กิติอ่ะ
สองพันยี่สิบ
เราเรารุ่นน้องแกหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่หรอกอืมก็ต้อง
อ่าสองพันห้า
อืม
แกะเหมือนเขาอะล่ะ
สองสองพันห้าร้อยยี่สิบของเรา
อ๋อแต่นะแพ้กับพี่น้อยคือซื้อเทปของแท้ๆมาเลยใช่ไหมครับมาแกะเลยใช่
ใช่ใช่
โอ้สมัยก่อนแท้ไม่ค่อยมีละ
ไหม เอ้าเหรอครับ
เขาของเมืองนอกจะเป็นเทปรวมตลับหนึ่งยี่สิบกว่าบาทเองพีคอกอะไรเงี้ย
อ๋อพี่ก๊อกใช้พี่ก๊อก
อ๋อพีคอกอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่เทปพี่ก๊อก
<laughs> ไปเดินซื้อตามตลาดเนี่ยสมัยก่อนจะมีสนามหลวงเยอะซื้อมามานั่งแกะ
อืม
แล้วอย่างนี้ Highway Star ต้องถือว่าแบบยากมากนะเมื่อก่อนกว่าจะได้แต่ละโน้ต
โอ้ยากยากแต่มันฟังจนแบบอยู่ในหัวสมอง อ่ะเออมโนภาพได้อ่ะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ชื่นใจ
ไม่แต่ Highway Star สิ่งที่ผมทึ่งก็คือไอคีย์บอร์ดอะยากมากไอท่อนโซโล่คีย์บอร์ดอะ
เออเออใช่ผมเมื่อก่อนใครได้เล่นเพลงนี้โคตรเท่เลยยิ่งแบบเวลาตามห้องซ้อมดนตรีนะห้องซ้อมดนตรีมันจะมีกระจกใช่ไหมเราเล่นดนตรีอ่ะต้องมีผู้หญิงมาชะโงกดูเฮ้ยพวกเราเว้ยร้องเพลงเอาเพลงล็อกหนักๆนะกาดกาดโชว์หญิงกาดโชว์หญิง
อ๋อ
เขาเอง
ล่ม
อ๋อ
<laughs> อ่า
ว้าว เฮ้ย
แหมจริงๆเลย
สมัยก่อนไปห้องซ้อมเขาไม่ให้เล่นเพลงร็อก
เออ
เฮ้ยทำไมอะครับ
มันทำให้เครื่องเขาพังไง
<laughs> เพราะเล่นหนักเล่นหนักใช่ใช่เขาจะไม่ให้เล่น
เขาจะไล่ออกอ่ะ บางคนเขาบอกอ่ะ คุณวงนี้ออกไปก่อนเถอะตังค์ไม่เอาแล้ววันหลังไม่ต้องมาเล่นแล้วนะ
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อคือน่าจะเสียงดังแบบสนั่นเลย
เขาไม่ค่อย ใช่
ไม่
ประมาณนี้
ใช่
แบบพวกสมัยก่อนท้องซ้อมดนตรีอ่ะแบบเขาไม่อยากกลัวเครื่องพังแล้วเราพวกเด็กๆอ่ะก็เล่นอยากอยากจะมันมันอ่ะ
ใช่ใช่ อืมมัน
อืม
เพราะว่าเขาเห็นว่าเรามาทำลายเครื่องไงเขาไม่เข้าใจว่าเราเป็นศิลปินล็อกไงอืม
อย่างเดียว <laughs>
อ๋อ
แต่ก็จริงกันสมัยก่อนโคตรมันเลย <laughs> เครื่องพังหมด
อืมฟัง
นะครับเป็น
พังหมดแพ้มิวสิกไม่ต้องกลัวพังนะ
เนอ
นะครับ
พังเราซ่อมเองสบายมากมาเลยชอบ
ก็คือมาห้องซ้อมแล้วแพ้ก็คือซัดเมทัลได้เลย
เออซัดได้เลยเต็มสูบแฉเฉอแตกฟรีหมดอยู่แล้วแน่นอนอ่ะ
โอเค ไม่มีปัญหา
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวการแกะเพลงของน้าแพ้กับพี่น้อยสมัยก่อนนะครับก็
ต่อ เออเอาแล้วสมัยเต้อะเต้แก่เพลง
สมัยผมผมก็ยุคเทปเหมือนกัน
เอาเทปเหมือนกันเหรอโอ้แสดงว่าอายุหนีเราไม่พ้นเว้ย
อ่าเทปเหมือนกันแต่ผมผมมันมันเริ่มมีมีซีดีมาแล้ว
อ่าใช่ใช่มีซีดี
อ๋ออ๋อใช้แกะซีดีใช่ป่ะ
มีซีดี ซีดีครับแล้วก็มันเริ่มมีซื้อหนังสือเพลงหนังสือคอร์ดเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืมใช่
อ๋อ
มีแท็บแท็บเข้ามา
แถบแถบมาแล้ว
อ๋อรุ่นเราไม่มีเลย
อ่ารุ่นผมมีแท็บก็
อืม
ไม่มีเลย
เลยค่อนข้างง่ายหน่อยโอเคก็เราก็เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา
อืม รุ่นใหม่สบายถือว่าดีเลยอ่ะ
ไม่แต่ตอนที่ผมแกะแรกๆยังไม่มี YouTube ไม่มีอะไรนะอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นเว็บบอร์ด
แต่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 มีข้อเสียอยู่นะเด็กรุ่นใหม่อ่ะบางทีมันฝึกจาก
อืม
YouTube อย่างนี้แต่มันไม่ฝึกหูไง
ใช่เนี่ยแหละครับข้อเสีย
มันฝึกจากตามองไงเวลาเล่นดนตรีทั้งวงอ่ะรู้เพี้ยนไม่เพี้ยนไม่รู้อ่ะเล่นกันไปอ่ะเล่นไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเพราะหูสำคัญ
อืม อ่า
อืมสำคัญมากเลยบางคนแบบแกะแกะดูตาม YouTube ไม่ดูใช้หูฟังไง
อ่าใช่ครับใช่อ่าประมาณนี้ก็เป็นแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันช่วงไฮไลท์แล้วกันครับเราแจกรางวัล
อืม อืม
D'Addario
อ๋อ
อ่า
เอาอะไรดีครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาเฉลยกิจกรรมก่อนหน้านี้ก่อนนะครับที่เราไปที่บูธ D'Addario ที่ร้านยนต์เสงนะครับ
อ่า
อ่าเพลงที่พี่น้อยเล่นครับเฉลยเลยครับ
Smoke on the Water
ศิลปินครับ
Ritchie Blackmore
วงครับ
Deep Purple
อ่า
อ่านี่คือเฉลยนะครับทุกคนลองไปดูคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปเฉลยครับ
อ่าไหนไหนเราเล่นไง อ่า
อ่า อ้าวทำไมเป็น G major อ่ะ
จบ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย อ่าโอเคนะฮะก็ตามกติกาคือผมถามว่าพี่น้อยเล่นเพลงอะไรแล้วก็ศิลปินอะไรนะครับมีคนตอบค่อนข้างเยอะแล้วก็มีบางคนเนี่ยเสียดายมากเขาตอบแค่ชื่อเพลง
อืม โอ้เยอะ โอ้โหไม่เขาอ่านไม่หมดใช่ไหม
อ่า ใช่ครับเพราะผมเขียนชัดเลยว่าเพลงอะไรศิลปินอะไรนะครับอยากให้ตอบมาครบๆแล้วก็แทบจะถูกกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่บางคนก็สมซานสาวขาเลาะอะไรอย่างนี้มัน
เออ โอ้แต่มันตอบมาเยอะมากเลยนะ เออ
ไม่ใช่นะครับ
เห็นหน้าอาจารย์น้อยเป็นสาวขาดล็อกไปแล้ว
ก็คือ Smoke on the Water ของ Deep Purple บางคนตอบละเอียดเลยมือกีตาร์
เออ
Ritchie Blackmore
โอ้โหอย่างนั้น
ผมก็คัดมาแล้วคนที่ตอบถูกตามกติกาจริงคือมีสามสิบคน
โอ้สามสิบคนเองเหรอ
อ่าสามสิบคนครับผม
อุ้ยธรรมดามันตอบกันเพียบเลยนะ
ก็เพียบเลยแต่ว่าตอบแค่ชื่อ อเพลงไงไม่มีชื่อศิลปินไงอ่าต้องต้องละเอียดนิดนึงนะละเอียดนิดนึงทีนี้น้าแพ้กับพี่น้อยบอกว่าเฮ้ยเพิ่มของรางวัลเลยเพิ่มเป็นกี่รางวัลตอนนี้
อ๋อโอ้โหเสียดายว่ะ เออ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  ได้ เพิ่มไปอีกสองเนี่ยกลายเป็นสองก็เป็นสี่เลยสี่
เป็นสี่ สี่รางวัล
โอ้โหเบิ้ลไปเลยนะโอ้โหนี่สุดยอดนะครับพี่ผมก็เพิ่งรู้วันที่แจกนี่นะอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
สี่เลย นี่ นี่ นี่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 เอามาให้เลย
ของรางวัล
อืม
อาจจะมีเสื้อสองรางวัล
เอ่อหมวก
หมวกสองรางวัล
หมวกสองรางวัลนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะ
อ่า
แด
ครับ
ไม่มีขายตามท้องตลาดนะพวกเนี้ย
ดิโอ ใช่
เอาไม่มีเหรอครับ
ไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปหาซื้อที่ไหนไม่มีใช่นี่ของเดดาดิโอ
แดดดิโอ
ของ D'Addario จากร้านย่นเสงแท้ๆเลยนะ
เขา ใช่ของเล็ก ย่นเสงนี่ก็เอามาให้นะบอกให้แจกเขาไม่ให้ขายนะให้แจก
อ่า โอ้โหนะฮะจากย่นเสงนะครับ D'Addario นะฮะ
เอ่อ ใครที่เป็นแฟนเอฟ
อ่าโอเค
ซี
รายชื่อผู้โชคดีนะครับผมได้เรียงลำดับมานะฮะสามสิบหมายเลขตามนี้นะครับก็เรียงลำดับมาสามสิบคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้การสุ่มวงล้อแบบนี้นะครับนี่นะวงล้อสุ่มนะเห็นไหมเนี่ยพอเห็นอยู่
อ่า อ่า
ซูมซูม
เออเออ
ทุกคนพอเห็นอยู่นะวงล้อสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะกดทั้งหมดสี่ครั้งนะครับว่าออกเลขใดนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาดูว่าเลขนั้นตรงกับรายชื่อใครนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะให้น้าแพ้กับพี่น้อยจิ้มคนละสองทีนะครับผมจะหันหน้าจออย่างนี้นะ
เหรอจิ้มจิ้มแล้วบอกแล้วกัน
อ่า
อ่าโอเคครับอ่ะจิ้มเลยครับหมายเลขแรก
เอาเลยเหรอ จิ้มเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยใส่เพลงหน่อยดึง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 เอาเลยนะ เอ้ยไปแล้ว
อ่าหมุนแล้วนะครับ มันไปยังน้าแพ้บอกด้วยผมผมไม่เห็น
ไปแล้ว ไปแล้ว
ถึงเบอร์อะไรยัง
ยังไม่เห็นเบอร์เลยมันไม่มีอะไรเลย
อ่ารอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะ
หยุดแล้วมันหยุดแล้ว
ขึ้นเบอร์อะไรครับ
เฮ้ยเบอร์หก
ไหนเบอร์หกอ่าเบอร์หกนะครับชัดไหมฮะอ่าขึ้นเบอร์หกนะครับ
โอ้ย เบอร์หก เอาเสื้อก่อนอ่าเสื้อ
เพราะฉะนั้นรางวัลแรกนะครับเราแจกเสื้อก่อนนะ
อ่าเสื้อก่อนนะอ่า
คุณชานนท์
อ่า
นุสนทรานะครับผมอ่าตรงกับเบอร์หกนะครับ
นี่เสื้ออ่า
อ่าได้เสื้อนะครับผมอ่าโอเคต่อเลยนะเสื้ออีกรางวัล
อ่าโอเคเอาเสื้อรางวัลหนึ่งเอาเสื้อเสื้อก่อนเสื้อ
แม่หมวกก่อนเหรอสลับกันป่ะ
อ่าเสื้อเสื้อก่อนแล้วกันอ่าให้หมดก่อนนะ
รางวัลอีกอันหนึ่ง อ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ่า
อ่าทีนี้พี่น้อยจิ้มครับ
อาจารย์น้อยมด
จิ้มตรงกลางเหรอ
ครับผมสีขาวเลยครับอ่า
เออ
โอเค
จิ้มนะฮะ หยุดยังครับผมหยุดยัง
อย่างอย่างก็ใบหวยเลยนะเนี่ย
เออรอรอมันหยุดก่อนนะ หยุดยังเอ่ย
เอายังหยุดยัง
กำลังจะหยุดครับ
โอเค
โอเคยี่สิบหกครับนี่อ่ายี่สิบหก
อ้าวยี่สิบหกโหวันเกิดเราเลยเว้ย
อ่ายี่สิบหกนะครับเฮ้ยหกออกสองเลขเลยเว้ย ยี่สิบหกก็คือคุณ
ไม่ได้ใบหวยนะ
อ่าดิศักดิ์สลิสุมานะครับอ่าได้เสื้อนะครับจาก D'Addario นะครับผม
อืม โอเคอ้าวนี่เดี๋ยวเสื้อไปถึงหน้าบ้านเลยแต่ถ้าอยู่กรุงเทพอ่ะมาเอาที่นี่ได้เลยนะ
เนี่ย ยี่สิบหกกับเบอร์หกเนี่ย
อ่าถ้าใครอยากจะมาเอาเสื้อที่ร้านน้าแพ้ก็มาได้เลยนะมาทักทายน้าแพ้พี่น้อยได้
อ่า อ่า ได้นี่สองคนแล้วนะ
อ่าต่อมาบวกครับ
อ้าวเอาหมวกต่อเลยไหม
อ่าหมวกครับน้าแพ้จิ้มเลยฮะ
อ่า
เอาหมวกนี่หมวกเนี่ยนะ
อ่า
หมวก
อ่ะ
นี่เป็นหมวกนะครับ
D'Addario สีขาวนะครับ
เดี๋ยว
รางวัลที่สามเป็นหมวกนะครับ
จิ้ม รางวัลที่
อ่าเป็นหมวกรางวัลที่สามไป
โหอาจารย์น้อยพูดเก่งว่ะ อาจารย์น้อยฝีมือพูดได้ไงวะ ฮึบไปแล้ว
อ่าไปแล้วนะครับอ่าหมุนแล้วหมุนแล้ว
หมดแล้ว แหมดีมากเลยตัวเนี้ย
อ่ากำลังจะหยุดนะครับ
ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันออกยี่สิบหกซ้ำดูดิ
เฮ้ย นี่บอกซ้ำอ่ะเฮ้ย้
โอ ย
เฮ้ยออกซ้ำแต่แต่ไม่ไม่เบิ้ลนะขอขอคนใหม่นะขอคนใหม่นะ
ใบหวยวะเนี่ย ไม่เพิ่มสละเออสละเอาใหม่ต้องเอาใหม่ดิ
อ่าเอาใหม่นะครับ
ยี่สิบหก
อ่านะแพ้จิ้มครับ
เออจิ้มแรงๆดิ
เออ เฮ้ยมันไม่หมุนอ่ะ
เออมันเลขสองหกมา
อ่าโอเค
อ่าหมุนแล้ว
อ่าไปยังครับ
ไปแล้วยังไม่หยุด
อ่ากำลังจะหยุดแล้วนะ
ฮึบ
อะไรอ่ะสิบเจ็ดหรือสิบแปด สิบเจ็ดครับนี่
อ้า
อ่าสิบเจ็ดนะครับ
วเออ หมวกนะหมวกสิบเจ็ดนี่ได้หมวก
อันนี้หมวกสิบเจ็ดก็คือคุณฮาริน
เจ็ด
อ่า
นุ้ยนะครับได้
อะไร
หมวกนะครับ
นี่เอาหมวกเดดดาดิโอ
หมวก อ่าดัตดาริโอนะครับ
เบอร์สิบเจ็ดได้หมวกนะ
อ่าต่อมารางวัลสุดท้ายเป็นหมวกนะฮะ
อ่า
อ่ะอาจารย์น้อย
รางวัลสุดท้ายอ่ะพี่น้อยจิ้มครับ อ่าจิ้มสดๆเลยฮะอ่าไปแล้วครับ รางวัลสุดท้ายหมวกจาก D'Addario นะครับสุดท้ายแล้วนะ
อ่า โย่งเสงให้เรามาเราก็ต้องแจก
นี่เรา เบิ้ลเป็นสี่รางวัลเลยนะ กำลังจะหยุดแล้วครับ สิบสี่ครับ
โอเค
หมายเลขสิบสี่นะครับคนสุดท้ายตรงกับคุณนายไลวินนนทสุดครับ
โอเค
อ่าโอเคนะครับ
เจ๋ง
ก็เรียบร้อยแล้วครับสี่คนนี้ก็จะได้ตามลำดับเลย
เสื้อสอง
เออตาม
เสื้อสอง
เออเสื้อสองหมวกสอง
ลำดับ อ่า
อ่าเสื้อสองหมวกสองนะครับก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้รางวัลก็รอติดตามนะเผื่อมีกิจกรรมอะไรดีๆสนุก
เบอร์หก ใช่
มีมี
สนุก
ใช่
เดี๋ยวไปโย่งเสงไปขอก็มาให้ใหม่
แต่ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกันจริงๆนะครับผม
เออดีดีพยายามอ่านให้ครบนะที่สำคัญอ่ะบางคนอ่านอ่านว่าชื่อไทยชื่อเพลงเนี่ยศิลปินลืมอะไรเงี้ย
อ่าอ่านให้ครบ
เออเออ
เก่งนะมันไม่มีเสียงนะมันรู้ได้ไงว่าเพลงยังงง
เออแล้วเราเล่นเรายังไม่รู้เลยถ้าเปิดกันฟังปุ๊บ
เอา เอาเฮ้ย เราแจกรางวัลเสร็จแล้วพูดถึงสาย D'Addario นิดนึงนะแพ้กับพี่น้อยรู้จักสายตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ครับ
โอ้ยเกิดมาก็เจอแล้ว
โอ้โหเกิดอุแวะมาเจอเลยอ่ะ
ไม่ใช่เกิดมาแบบโลกเล่นดนตรี
อ๋อ
เริ่มหัดเล่นดนตรีก็รู้จักแล้วสายดาดิโอเนี่ย
อ๋อพี่น้อยเหมือนกันป่ะครับ
ผมก็ก่อนผมใช้ Anyboy แล้วก็ผมก็มาเปลี่ยนเป็น D'Addario
อืม
ก็หลายสิบปีก่อนนะ
แต่แต่จริงสายมันเกรดเดียวนะแต่ดาดิโอมันจะออกเสียงใสกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่มันจะ
อ่า
เสียงใส
ออกเป็นแบบนุ่มนวลกว่า
ถ้าเกิดว่าไอ้พวกอดิบออะไรเงี้ย
อ่า
มันก็จะล็อกล็อก
มันจะเป็นสายกลมออกล็อกๆหน่อย
อ่าอ่า
เออถ้าเล่นแบบ
อ๋อ
D'Addario มันจะนุ่ม
ใสๆตีคอร์ดสโลว์หวานๆอะไรโหแดดดีมากเลย
อ่า D'Addario มัน
แต่แต่แดดนี่คือคุณภาพแบบสุด
เออ
มันเหนียว
ยอดจริงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ศิลปินใช้กันเยอะ
แต่ว่าไปเจอเฉินเจินแดด
อ๋ออย่าซื้อสายปลอมนะผมแนะนำเลย
ลืมลืมเดี๋ยวว่าหลังว่าหลังจะสอนวิธีการดูสายแดดอ่ะ
อืม
ที่จริงนะแพ้เคยสอนแล้วในคลิปที่เราไปย่นเสงกันน่ะนะแพ้เคยสอนแล้วไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมดูประวัติแดดเมื่อกี้ใน Google น่ะห้าสิบสองปีแล้วนะ
อ๋อเคยสอนใช่ป่ะ เออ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  อืม โอ้
อืม
ยาวนาน
ก็ถึงบอกว่ามันมีตั้งแต่นานแล้ว
เท่าอายุเราเลย
อืมแล้วแล้วคุณภาพฮะ
ฮะถ้าเข้าห้าสองเลยใช่ไหมครับ
ห้าสิบสองของมึงของมึงจะหกสิบแล้วนะ
แนะนำว่าซื้อสายแท้เนี่ยไปที่ตัวแทนจำหน่ายคือย่นเสงนี่แหละตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยเลยสายแท้แน่นอน
ใช่ เออ แน่นอนอ่ายกเสงเขาบริการดีด้วยอืม
ใช่แล้วก็มีตัวเลือกเยอะด้วยกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่ง
ไม่ไปซุ่มๆไปนะบอกว่าพี่เต้เต้พี่แพ้แนะนำไปนะอาจจะมีเอฟเฟกต์มีของอะไรแจกเล็กๆน้อยๆด้วยนะอ้าวยกเสงแล้วเนี่ยมีส่วนลดคุยกับเขาได้
มีส่วนลดมีส่วนลด อ่ามีส่วนลด
มีทั้งเคลือบทั้งไม่เคลือบมีแล้วมีแต่ละเบอร์มีเบอร์ผสมมีเบอร์
อืม
เก้าจุดห้าผมก็เห็นมีนะ
ใช่ เออแต่ร้านร้านดนตรีเขาขายเยอะนะทั้งไมค์ทั้งเครื่องกีต้งกีตาร์เบสก็โอ้ครบเครื่องปกเครื่องเป่าร้านเขาอะใหญ่โตโผล่านเข้าไปเถอะ
อืมอืมครบครบเลยเนี่ยไม้ ไม้เขาก็มี เออ
อ่าใช่ครับย่นเสงตอนนี้ย้ายไปที่อรุณอมรินทร์นะครับแถวแถวปิ่นเกล้านั่นเองนะครับอ่าสามารถไปได้ที่จอดรถก็อยู่ซอยข้างๆก่อนถึงร้านอ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดได้เลย
สุดยอด อ่า อืม เออไม่บางคนบางคนจะจอดริมถนนไม่ได้นะ
เอออันตรายนะ
เออย่องเสงเขามีที่จอดรถให้ก่อนถึงร้านจะมีซอยเข้าไปจอดได้เลยทั้งกองทั้งแฉทั้งอะไรโอ้ยเต็มไปหมด
อืมเออ มีซอยใช่ใช่อืม
อ่านั่นแหละครับก็แนะนำนะผมอยากจะแนะนำน้องจริงๆอย่าไปอย่าไปซื้อเลย
อืม
D'Addario ชุดละห้าสิบบาทอ่ะ โอ้ไม่ไม่อยากให้ซื้อเลย
<laughs> เออ
คือมันไม่คุ้มกับคุณภาพจริงๆอ่าซื้อสายแท้ดีสุด
ใช่ เพราะว่าพวกนั้นมันของปลอมใช่
อ่าของปลอมนะครับซื้อซื้อตัวแทน
อืมใส่ไปแล้วมันไม่มีความสุขในการเล่นและสายก็แข็งสโลว์สองทีก็สายขาดแล้วห้าสิบบาทเงินหายไปแล้ว
อ่า แล้วเสียงก็ไม่ได้อ่ะเสียงทึบเสียงอะไรไปหมดเลยอ่ะร้านน้าแพ้จะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเพราะน้าแพ้รับจากยุ่นเสงโดยตรง
เออ อืม ใช่ใช่ ใช่นอนตาหลับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเดี๋ยวเผื่อใครเอากีตาร์มาซ่อมอะไรเงี้ยขึ้นสายชุดใหม่ก็จัดน้าแพ้ได้เลยนะครับ D'Addario
อืม เปลี่ยนโสเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยใช่เช็ดเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยฟรีหมดเลยเปลี่ยนสายเนี่ย <laughs> ไม่ได้คิดค่าแรงเลย
โอ้โห
เออ
มาเลย
บางทีมันอึดอัดอันนั้นเฟดเฟิดติดแล้วก็ปรับให้เขาไปไหนๆก็มาแล้วให้มันสุดยอดไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าโอเควันนี้ก็เสร็จสิ้นคอนเทนต์วันนี้เรียบร้อยครับผมก็แจกเรียบร้อยนะสี่รางวัลนะครับ
อ่า เออได้ครับโอ้โห แจก เดี๋ยวต้องมีแจกอีกนะคอยติดตามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
อ่ามาติดตาม อ่า
อ๋อครับผู้โชคดีนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจผมหรือว่าจะติดต่อหาน้าแพ้โดยตรงก็ได้นะเพราะของรางวัลอยู่กับน้าแพ้แล้วนะครับ
อ่า อ่า
ที่อยู่เบอร์โทรมาเราก็จะได้ส่งไปให้ถ้าอยู่ต่างจังหวัด
เออส่งเพราะเดี๋ยวที่ส่งมันอยู่หน้าบ้านเลยมันแต่มัน
เออ
อ๋อ
แล้วก็ส่งได้เลยดีเลยอ่า
อ๋อโอเคครับอ่าบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบายครับ
อ่าบ๊ายบายครับโอเคครับสวัสดีครับ